ครับผมกัปตันโรมครับก้าวยาสำราญเลิศตระกูลนะครับ วันนี้ ลองแสงไฟตรงนี้น่าดูคล้ำนิดนึงนะครับแต่ก็มาพูดมาคุยกัน ครับคนค้นคนนะครับก็มีประสบการณ์มาเล่าให้ฟังครับ วันนี้ก็ วันนะครับวันที่12กรกฎาคม2567นะครับเมื่อกี้เพิ่งปิดสายไปอีกหนึ่งท่านสุภาพสตรีนะครับ ก็ปิดมาหลายคนแล้วนะครับก็ผมก็ลองนะครับ ใช้ความโสดลองคบหา สนิทกับสุภาพสตรีหลายๆท่านนะครับในโลกออนไลน์นะครับ เจอจากแอปหาคู่บ้างเจอจาก Facebook บ้าง นะครับ ก็คุยกันสนทนากันนะครับเห็นว่าต่างคนต่างโสดก็คุยกัน แต่ส่วนใหญ่ครับเข้ามาแล้วครับ ผลสรุปออกมาคือ มีนะครับมีผลประโยชน์นะครับ เรื่องเงินเรื่องทองนะครับ เข้าใจครับว่าสุภาพสตรีอยากหาคน support แต่ความจริงใจมาก่อนนะครับสมควรที่เป็นตรงนั้น ผมก็แกล้งบ้าแกล้งบอกแกล้งเพี้ยนบอกไม่มีอะไรว่างเปล่านะครับ ไม่ได้โกหกนะครับแต่เราดั้มตัวเองคือจะลองใจคนดูมาล่าสุดครับ นะ ล่าสุดนะครับก็คุยกัน ก็นะครับมี เงื่อนไขนะครับดูแล้วคือต้องการ จะได้สุภาพบุรุษที่ว่ามาช่วย support หรือผู้ชายที่ว่ามีสถานะการเงินหรือว่า สถานภาพทางสังคมที่ดูดีนะครับมีสกุลมีเงิน อันนี้ผมก็ลองฟอร์มดูก็คบอยู่ได้เกือบ2 อาทิตย์ ก็คุยกันนะครับผมก็ ในจิตวิทยานะครับแกล้งโง่แกล้งบ้าแกล้งเซ่อนะครับก็โอเค คุยตลอดนะครับ นะไลน์กันคุยกันแต่ว่ายังไม่คุยด้วยเสียงยังไม่เห็นด้วยภาพ นะครับ มาล่าสุดนะครับ ก็โยละมีลูกโยเข้ามาเรื่องว่าจะหารายได้พิเศษนะครับคือก็เหมือนว่าจะเริ่มจะ มีการจูงชวนนะครับในการลงทุนอะไรสักอย่างผมก็แกล้งโง่แกล้งบ้านะครับแกล้งบอกว่าเพิ่งเล่น เกมพนันออนไลน์ ตอนแรกได้มานะครับเว็บนี้ได้มาถอนได้ 2,000 แต่พอเล่นต่อไปไปมาเข้าเนื้อจากได้ 2,000 กลายเป็น คืนเข้าไป 2,000 แล้วก็เสียอีก 2,000 โอ้ ใช่ไหมครับนี่ขนาดว่าแค่รู้จักกันแค่ออนไลน์ยังไม่ได้คุยเห็นหน้าเห็นตานะครับเขาโอเคยังไม่ได้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของแสดงความเร็วเขาด่าผมเละเทะเลย นะครับผม50 กว่า แก่โง่บ้าง จะเข้าโรงบ้างโอ้โห ทางเขาโปรไฟล์นะกล่าวถึงอ้างถึงว่าเป็นข้าราชการนะครับหน้าตาดีสวย แต่พอปุ๊บเขาโยนมาก่อนนะครับโยนมาเรื่องว่าจะลงทุนเรื่องหุ้นทองหุ้นอะไรปุ๊บผมก็เลยแกล้งแทรกเข้าไปว่าผมไม่มีเงินแล้ว นะครับผมเสีย นะเผลอพลาดเล่นตรงนี้ไปเสียไป นะครับ2 วันนี้เสียไปอีก 2,000 ลองตีกลับไปโอ้โหด่าผมมาเละเทะเลยนี่ขนาดยังไม่มีอะไรกันนะครับยังไม่เจอหน้ากันยังไม่คุยกันนะครับด้วยเสียงเลยนะครับยังไม่มีความสัมพันธ์ในสถานะอะไร นะครับ เขาหวงผมโอเคอยากให้ผมคืออาจจะเป็นทฤษฎีนะครับหลายคนเลย นะแสดงความเจ้าชอบของผม นะ จะเวลา ไลน์คุยกันจ้างว่าอย่าไปยุ่งผู้หญิงคนนู้นคนนี้แสดงอาการหวงหึงเป็นเจ้าของเราเราไม่ว่า แต่นี่ครับผมยังไม่มีอะไรด้วยเลย ผมแกล้งสปิริตชนไปว่าผมไม่มีเงินแล้วอะไรแล้ว โหด่าผมเละเทะเลยครับคอมเมนต์มาเขียนไลน์มาด่าผมเละเทะเลยผมไม่เข้าใจว่า ตัวจริงเขาจะจริงจะปลอมยังไงผมไม่รู้ แต่ส่วนใหญ่นะครับคนเป็นโรคประสาทนะครับเยอะ หรือบางคนเป็นโรคจิตคิดไปเองที่คุณยังไม่เป็นเจ้าของเขาเลยคุณยัง มีสภาพแค่คุยกันทางไลน์นะครับยังไม่ได้ว่า มีความสัมพันธ์อะไรที่ลึกซึ้งมันมัดมือชกไม่ได้ผมเป็นผู้ชายยังไม่มัดมือชกผู้หญิงเลยนะครับ ก็มีนะผู้ชายบางคนมัดมือชกผู้หญิงนะครับ พอปุ๊บกลายเป็นเจ้าเข้าเจ้าของแสดงอาการแสดงภาพลักษณ์หรือแสดงอะไรแล้วแต่นะครับ แบบหวงเกินความเป็นจริง อันนี้ผมเจอตัวเองปวดหัวเลยครับผมรีบไปนะครับมีสองตอนนี้ใช้สองมือถือ นะครับรีบไปบล็อกหมดเลยนะครับการสื่อสารเพราะเล่นด่าผมมาเละเหลือเกินด่าแบบหยาบๆคายๆนะครับไม่สุภาพเลย นะครับน่ากลัวครับ เจอเยอะครับเจอเยอะครับบางคนคุยไปคุยมาขอยืมตังค์ บางคนคุยไปคุยมานะครับ ไม่มีตังค์กินข้าว นะครับส่วนมากเนี่ยที่ผมเจอนี่คือมาจาก ช่องของการอะไร เพจคู่เพจหาคู่ของ Facebook เขาก็บอกแล้วว่าคุยกันให้แน่ใจก่อนนะครับถ้ามีการขอเงินขออะไรกันก็ปิดสายไปเลยเยอะมากครับ เข้ามาแล้วเห็นผมเป็นเสีย ผมไม่ใช่ อะไรเขาเรียกไงมือไวโอนไวนะครับ คนเราจะช่วยเหลือกันมันต้องลึกซึ้งกันมันต้องรู้ว่าเหตุผลอะไรจะต้องช่วยเหลือกันผมไม่ได้คน บ้าๆบอๆหน้าโง่และอย่างหนึ่งนะครับ ไม่ได้ขี้เลนะครับแล้วก็มีดีตัวเองนะครับมีสิทธิ์ที่จะเลือกสิ่งดีๆให้ตัวเองได้ ถึงบอกคนหลายคนนะครับแต่พสุภาพบุรุษนะครับ อย่าไปหลงเชื่อนะครับคำหวานคำอ้อนหรือจิตวิทยานะครับในการที่โอ้โลมปฏิโลมมานะทำให้เรา หลงเชื่อว่าเขาจะเป็นแฟนตัวจริงเรา เสร็จแล้วนะครับ เขามีการหยอดเพื่อจะเอาผลประโยชน์จากตัวเรา ตัดสายทิ้งเลยครับอย่าไปห่วงเวลาที่คบหากันมา อันตรายครับออนไลน์นี่อันตรายมากเลยเรื่องคู่นะครับเรื่องหาคู่ นะครับเรื่องผู้ชายจับผู้หญิงผู้หญิงจับผู้ชายเนี่ยอันตรายครับตัวจริงหายากครับ ความเป็นจริงนี่มันแค่ประมาณ1 ใน 100 1% นั่นเอง น่ากลัวครับน่ากลัวจริงกี้เจอครับผมรีบบล็อกหมดเลย โอ้ด่าผมเละเทะนะผมแก้ ชวนผมหยอดมาแล้วชวนผมเรื่อง หารายได้นะครับรายได้เสริมลงทุนเขากล่าวมาว่าลงทุนเรื่องหุ้นทองอะไรแต่ผมแทงไปว่าผมไม่มีตังค์แล้วเงินผมเสีย เกมพนันนะครับเกมพนันออนไลน์ไปนะครับ 2,000 ปุ๊บเขารู้แล้วว่า ต้อนผมไม่ได้แล้ว นะครับผมไม่มีผลประโยชน์เข้าไปให้แล้ว กินผมไม่ได้แล้วโอ้โห ด่าผมเสียหายด่าแบบไม่ไว้หน้ากันนะด่าแบบไม่ต้องคุยกันต่อเลย ก็มาเล่าบอกให้ฟังครับ ระวังนะครับ คนเป็นโรคจิตคนเป็นโรคประสาทก็ยังพอน่าคุยได้แต่คนที่มันเหลี่ยมจัดคนที่มันโปรไฟล์ปลอมคนที่มันสร้างภาพ เอา romance scam นะครับความรักความชอบความผูกพันหรือความหลงกันเนี่ยแล้วมากอบโกยเอาผลประโยชน์กับอีกฝ่ายหนึ่งอันตรายครับ เลี่ยงได้เลี่ยงครับปิดสายได้ปิดเลย น่ากลัวครับ มาเตือนกันครับคนค้นคนครับคนปากหมาอย่างผมกัปตันโรมครับ ก้าวปัญญา สำราญเลิศตระกูล ไว้มาคุยกันใหม่ครับ